ครับวันนี้ก็ จะมาพาชม ผลของต้น ดีปลีนะครับ นี่นะครับ ผลของเขาจะมีรสชาติเผ็ดนะครับ เผ็ดร้อนแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วทางภาคใต้นะครับ ใช้ในการเป็นส่วนผสม ของ วัตถุดิบในการปรุงอาหาร พวกที่ว่า เผ็ดๆนะครับ อย่างเช่นผัดเผ็ดหรือว่า ผัด ของป่าอะไรพวกนี้ครับ มันจะทำให้มีรสชาติเผ็ดร้อนขึ้นนะครับ อันนี้ที่บ้านนะครับ ปลูก มันขึ้นตามเสาแท้งน้ำครับ ขึ้นสูงนะครับอันนี้ผมปีนขึ้นมาให้ดู ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่า ออกผลอยู่นะครับนี่อันนี้ยังไม่สุกนะครับ นี่นะครับเขาจะขึ้นตามเสานะครับ เนี่ยเขาจะใช้รากเกาะ ปลูกง่ายครับ แล้วก็ ถ้าผลที่สุกแล้วนะครับเราสามารถนำไปตากได้นะครับ แล้วก็สามารถนำใช้เป็นสมุนไพรได้ด้วยนะครับ ผลของเขานะครับ ครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับ ผู้ที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ